ฟังเพลงแดนซ์เพลงมันๆนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าตอบสนองความถี่ทุกย่านความถี่นะครับ ให้เสียงเป็นธรรมชาติมากๆ เพราะมากๆด้วยกับราคาที่จะบอกว่าอยู่ในราคาวัน สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่กำลังตามหาลำโพงบลูทูธคุณภาพสูงนะครับ แนะนำเลยนะครับ aiwa ตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งคือ aiwa เนี่ยเป็นลำโพงแบรนด์ชั้นนำนะครับ ที่มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทาง MarvinMax Audio Khonkaen
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี MarvinMax ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวลำโพง รุ่นไหนเอ่ย รุ่นนี้เลยนะครับ ที่หลายคนทักเข้ามาสอบถามกันนะครับ ว่าอยากให้ทางร้านรีวิวลำโพงรุ่นนี้นะครับ ก็คือ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ Retro Plus หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หรือเขาเรียกกันว่ารุ่นอะไรเอ่ย ตัวนี้เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับชื่อเต็มๆก็คือ เอ็ม ไอ เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ Retro Plus X นะครับ ตัวนี้ บอกได้เลยว่า สเปคเนี่ยสุดมากแล้วก็เสียง คุณภาพเกินราคามากๆเลยนะครับ และรุ่นนี้นะครับก็ออกแบบมาให้พกพาสะดวกนะครับ สามารถเอาไปวางตกแต่งได้ตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้องนอนร้านอาหารร้านกาแฟนะครับ ที่สำคัญคือตัวนี้มันก็เป็นลำโพง เอ่อเขาเรียกว่าลำโพงที่สามารถเอาไปสังสรรค์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังสรรค์ครอบครัวเพื่อนฝูงนะครับ หรือเอาไปวางตามห้องประชุมต่างๆ หรือห้องนอนได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นลำโพงที่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์เลยก็ว่าได้ แต่ดีไซน์ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าย้อนยุคนิดนึงคือเป็นแนวเรโทรแนววินเทจนะครับ ใครที่อยากได้ลำโพงที่สวยแบบนี้นะครับ ก็ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เรื่องเสียงเนี่ย บอกได้เลยว่าคุณภาพเกินราคาจริงๆ ลูกค้าหลายท่านที่ซื้อไปแล้วนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Retro Plus X หนึ่งห้า เหมาะคนที่ชอบฟังเพลงไม่ว่าจะเป็น Pop Rock นะครับ Alternative Jazz Acoustic นะฟังเพลง Dance เพลงมันๆนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าตอบสนองความถี่ทุกย่านความถี่นะครับ ให้เสียงเป็นธรรมชาติมากๆ เพราะมากๆด้วยกับราคาที่จะบอกว่าอยู่ในราคาวัน สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ใครที่กำลังตามหาลำโพงบลูทูธคุณภาพสูงนะครับ แนะนำเลยครับ aiwa ตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งคือ aiwa เนี่ยเป็นลำโพงแบรนด์ชั้นนำนะครับ ที่มีชื่อเสียงมายาวนานกว่า คือมั่นใจได้เลยว่าแบรนด์นี้ไม่ทำให้ลูกค้าทุกท่านผิดหวังแน่นอนนะครับ มาดูสเปครุ่นนี้นะครับว่ารุ่นนี้สเปคเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ สามารถเล่นเพลงผ่านทาง USB ได้ AUX ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธผ่านทางมือถือได้ด้วยนะครับ ตัวนี้กำลังขับอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับ ขนาดลำโพงอยู่ที่ ห้า นิ้ว หนึ่ง ตัว แล้วก็ tweeter สอง นิ้ว สอง ตัวนะครับ ความจุแบตเตอรี่นะครับมากถึง หกพัน มิลลิแอมป์แล้วก็ตัวนี้มีตัว display บอกแบตเตอรี่บอกสถานะแบตเตอรี่ด้วยนะครับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วขนาดของตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามสิบคูณสิบแปดคูณสิบแปด เซนติเมตรนะครับมาพร้อมกับสายสะพายสายสะพายก็ออกเป็นแนวหนังคันทาร่านะครับมีปั๊ม aiwa ด้วยเรียกได้ว่า ดีไซน์มาเลอค่ามากๆคุ้มค่าเกินราคาจริงๆนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดเก้า กิโลไม่หนักเลยนะครับก็สามารถพกไปไหนมาไหนได้สบายเลยไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆหรือว่าจะพกไปในรถนะครับไปบ้านเพื่อนหรือไปตาม สวนสาธารณะก็ได้นะครับทุกที่ที่เราคิดว่าเราอยากจะเอา aiwa ไปด้วยนะครับถือไปได้เลยตัวก็ไม่ใหญ่น้ำหนักก็ไม่มากตัวนี้เรียกได้ว่าตอบโจทย์นักฟังเพลงทุกท่านเลยนะครับยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี
และตัวนี้เนี่ย
TWS นะครับ TWS คืออะไรตัวนี้สามารถเชื่อมต่อลำโพงได้สองตัวเป็นระบบสเตอริโอซึ่งใครที่ซื้อลำโพงตัวนี้ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับอยากจะหาฝาแฝดนะครับก็สามารถซื้อไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วสามารถเชื่อมต่อพร้อมกันสองตัวได้ฟังแบบสเตอริโอได้เลยเรียกได้ว่าตั้งในห้องนะครับตั้งสองมุมห้องก็ได้นะครับอยู่ห่างกันประมาณห้าเมตรสิบเมตรเนี่ยก็สามารถฟังเพลงเดียวกันได้ในระบบสเตอริโอเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆเลยตัวนี้ เทคโนโลยี TWS นะครับเหมาะคนที่ต้องการฟังเพลงในระบบสเตอริโอนะครับเช่นใครที่มีลำโพงตั้งอยู่ในห้องนอนหนึ่งอันนะครับแล้วก็ห้องรับแขกหนึ่งอันก็สามารถเปิดเพลงเดียวกันพร้อมกันได้ด้วยเดี๋ยวเรามาลองทดสอบเสียงตัวนี้ดีกว่านะครับกับ
เทคโนโลยีแบบ
aiwa Retro Plus X หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ก็จะเปิดเพลงแนวบรรเลงให้ฟังนะครับที่เน้นกีตาร์เดี๋ยวเรามาฟังตัวโน้ตกีตาร์ว่า มันทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับ อันนี้เปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับเปิดไม่ได้เต็มมากเปิดได้ครึ่งหนึ่ง ก็ถือว่า เสียงมีความเป็นธรรมชาติมาก กับราคาแบบนี้นะ ถ้าเป็นแนวแจ๊สก็ยิ่งเพราะเลย ลองนึกถึงนะครับ ไปนั่ง ตามบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแล้วถือ aiwa ตัวนี้ไปด้วยอ่ะ มันจะฟินขนาดไหนจิบกาแฟสักแก้วนะครับ ฟังแล้วเพลิน ราคาแบบนี้ผมบอกได้เลยนะว่า ไม่ซื้อไม่ได้ละ เบสลงได้ลึกมากเลยนะครับตัวนี้ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อผ่านทาง inbox หรือที่อยู่ที่ทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในช่องทาง MarvinMax ต่างๆ หรือใครที่สนใจซื้อช่องทาง Lazada และ Shopee นะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อในร้าน Maxio Shopee นะครับ หรือ โอ เท็น Shop Lazada ก็สามารถสั่งซื้อได้เลย ส่วนเรื่องการรับประกันการันตี บอกได้เลยว่าที่นี่ดูแลลูกค้าดีมากนะครับ ใครที่ซื้อจากทางเราไปแล้วก็ติดต่อกลับมาได้ตลอด ตัวนี้เป็นการรับประกันจากทางบริษัทและจากทางร้านด้วยเช่นกัน เรียกได้ว่าถ้าท่านซื้อไปแล้วท่านไม่ต้องกังวลเรื่องตามหาคนซื้อไม่เจอนะครับ ถ้าสนใจ aiwa นะครับ แนะนำซื้อผ่านทางช่องทาง MarvinMax ทุกช่องทางได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าท่านจะได้รับสินค้าคุณภาพและการการันตีที่เราการันตีท่านดุจญาติมิตรกันเลยนะครับ คลิปนี้นะครับทาง MarvinMax ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทาง MarvinMax Audio Khonkaen